สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะกล่อง Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นใหม่ของ A Series ที่ผมเชื่อว่าน่าจะขายดีแหละ เพราะว่าด้วยราคาแล้วก็ด้วยสเปคอะไรข้างในที่ให้มาถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะ คือโดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ผมมองว่าเขาครบเครื่องนะครับ ก็คืออาจจะมีแบรนด์อื่นที่ให้สเปคบางส่วนดีกว่า แต่ว่าถ้าเอาครบเครื่องในราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยบอกราคาก่อนตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตัวนี้ผมว่าครบเครื่องที่สุดในราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอาล่ะ เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกล่องของ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี เนี่ยนะครับ ก็มีการใส่กิมมิคไว้ประมาณนึงนะ ก็คือด้านหน้าตรงนี้นะครับ เป็นรูปตัวเครื่องกับตัวฝาหลังแล้วก็สีของของของตัวเครื่องด้วยนะครับ อันนี้ผมได้รับมาเป็นสีที่ชื่อว่า Awesome Peach นะครับ ก็คือเป็นสีออกแบบพีชพีชหน่อย มันจะดูพาสเทลพาสเทลหน่อยๆนะครับ แน่นอนว่าตัวโลโก้ที่เป็นตัวหนังสือที่เป็นชื่อรุ่นนะครับ Galaxy A ห้าสาม ห้า จี เนี่ยก็เป็นสี Awesome Peach ด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวกล่องเพื่อนๆจะเห็นว่ากล่องมันบางมากๆเลยนะครับ บางแบบ ทำไมถึงบางได้ขนาดนี้ เพราะว่ารุ่นนี้ ไม่ให้อะแดปเตอร์มาแล้วนะครับ ต้องซื้ออะแดปเตอร์เองนะครับ ก็ให้มาแค่ตัวเครื่องนี่นะครับ ตัวเครื่องสี Awesome Peach นะครับ ออกดูแบบเป็นทองทองหน่อยๆนะครับ บางมุมก็เหมือนสีทอง บางมุมก็ดูเป็นสีแบบพาสเทล แล้วก็มีแค่ ตัวสายชาร์จนะครับ สายชาร์จที่ให้มาเป็นแบบ ยู เอส บี Type C to C แบบนี้นะครับ ให้มาแค่สองอย่างเลย เพราะว่าเป็นในเรื่องของการเขาเรียกว่า ซัมซุงให้เหตุผลแล้วกันนะครับ ว่าการที่ไม่แถมอะแดปเตอร์มาเนี่ยมันช่วยให้เรื่องของ packaging มันมีขนาดเล็กลง แล้วก็ทำให้ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาได้เยอะเวลาที่ขนส่งสมาร์ทโฟนนะครับ ก็อะแดปเตอร์เนี่ยเพื่อนๆไปหาซื้อเพิ่มเอาอะแดปเตอร์ก็จะตัวนี้รองรับชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ก็สามารถซื้อตัว Travel Adapter ยี่สิบห้า วัตต์มาใช้งานเพื่อชาร์จเร็วให้กับ Galaxy A ห้าสาม ห้า จี เครื่องนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัว A ห้าสาม ห้า จี กันบ้างว่ามีอะไรเด่นๆ น่าสนใจกันบ้างนะครับ ตัวนี้เริ่มจากการเป็นมือถือในราคา ไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติอย่างการกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งหาได้ยากมากๆนะครับในตลาดสมาร์ทโฟนปัจจุบันนี้นะครับมือถือราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยนับเครื่องได้เลยนะที่จะมาพร้อมกับคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น ซึ่งรุ่นนี้กันน้ำกันฝุ่นนะครับใครที่อยากได้มือถือกันน้ำราคาไม่แพงมาก ตัวนี้ถือเป็นตัวหนึ่งที่ครบเครื่องนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพนะ ตัวนี้ก็ถือว่าได้กล้องความละเอียดสูงนะครับ เซ็นเซอร์หลักเนี่ยหกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide แล้วกล้องมุมกว้างเนี่ยความละเอียดสูงเหมือนกันนะครับ สิบสอง ล้านพิกเซล ปกติกล้อง ultra wide ใน range มือถือประมาณนี้จะประมาณ แปด ล้านใช่ไหมตัวนี้ก็ สิบสอง ล้าน รวมถึงกล้อง macro กับกับกล้อง depth camera นะครับ ของรุ่นนี้ก็ให้ความละเอียดที่ ห้า ล้านพิกเซล ถือว่าสูงกว่าคู่แข่งหลาย ๆ รุ่นในท้องตลาด มีแฟลชมาให้ หนึ่ง ดวงนะครับ แล้วก็ตัวโมดูลกล้องเองก็ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดี ไม่ได้นูนขึ้นมาตรง ๆ และจะค่อย ๆ ไล่ระดับขึ้นมานะครับ ก็ดูเป็นพื้นผิวเดียวกันกับตัวฝาหลังมากขึ้น ตัวด้านหลังของฝาหลังเนี่ยวัสดุเป็นพลาสติกที่เป็นพลาสติกแบบรีไซเคิลนะครับ ก็คือมือถือรุ่นนี้นะครับไม่ได้ใช้วัสดุที่เป็นวัสดุที่ต้องไปสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะเอาของเก่ามารีไซเคิลเพื่อช่วยในเรื่องของการ ลดขยะบนโลกได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งแนวคิดที่ค่อนข้างดีของ Samsung เลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นพื้นผิวแบบ matte แบบด้านนะครับ ไม่เก็บรอยนิ้วมือ แต่ว่าด้านข้างตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณเฟรมของเขาเนี่ยจะเป็นวัสดุที่เป็นแบบมันเงานะครับ มันก็จะให้เสริมในเรื่องของความดูหรูหรามากขึ้น แต่ผมว่ามันเงาอย่างนี้ก็ไม่ได้เก็บรอยนิ้วมือขนาดนั้นนะครับ จับถือใช้งานก็ไม่ต้องชาร์จบ่อยๆ ส่วนด้านหน้าเขานะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นหน้าจอแบบ Infinity O Display นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ Super AMOLED ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ เป็นตำแหน่งของตัวกล้องนะครับ กล้องเนี่ยความละเอียดสูงถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลยนะครับ ในเรื่องของตัวชิปประมวลผลนะครับ Galaxy เอ ห้าสาม ห้า จี ตัวนี้มาพร้อมกับชิปตัวใหม่เลยนะครับ เป็นชิป Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ ตัวนี้เป็นชิปที่เทคโนโลยีการผลิต ห้า นาโนเมตรนะครับ มาพร้อมกับแรมในตัว แปด กิกะไบต์ ความจุในตัวเครื่องเนี่ยรุ่นที่ผมได้รับมาเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ แล้วก็เหมือนจะมีตัว สองร้อยสิบหก วางจำหน่ายด้วย แต่ว่าเรื่องของความจุเนี่ยเพื่อนๆสามารถเพิ่มตัว micro เอส ดี card ได้นะครับ ซื้อมาใส่ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์เลยทีเดียว ก็ในเรื่องของตัวสเปคเองนะครับ ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีและชิป ห้า นาโนเมตร ตัวนี้รองรับการใช้งาน ห้าจี นะครับ รองรับ Wi-Fi ทั้ง สองจุดสี่ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ โดยรวมเรื่องการเชื่อมต่อผมคิดว่าไม่น่าใช่ปัญหาอะไรของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ ส่วนเรื่องของประสิทธิภาพในการเล่นเกม ผมคิดว่ารุ่นนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์การเล่นเกมทั่วไปได้สบายๆนะครับ ใครที่ชอบเล่นเกมอย่าง พับจี สบายเลยนะครับ อาร์ โอ วี นี่เล่นลื่นไหลแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้หน้าจอของเขาเนี่ยนอกจากจะเป็นจอ Super AMOLED ที่สีค่อนข้างสวยแล้วนะครับ อัตรา refresh หน้าจอเขายังสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์อีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าอย่างที่ผมได้บอกไปแหละ ในเรื่องของภาพรวมของเขาเนี่ยมันเป็นมือถือที่ ในราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ความจุค่อนข้างสูงเลย ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ body ไม่ได้หนานะ body ก็อยู่ในเกณฑ์ระดับมาตรฐานทั่วไป จะติดอยู่แค่ว่าตัวอะแดปเตอร์เนี่ยเขาไม่ได้ให้มาในกล่องนะครับ เพื่อนๆต้องซื้อแยกนะอะแดปเตอร์ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ตัว Travel Adapter เข้าช็อป Samsung สามารถไปซื้อมาได้เลย แล้วก็ชาร์จได้รวดเร็วพอประมาณนะครับ ยี่สิบห้า วัตต์สำหรับตัว Samsung Galaxy เอ ห้าสาม ห้า จี นะครับ อ๋อ แล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับ ในเรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพเนี่ยนะครับ รุ่นนี้จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ในแง่ของการถ่ายวิดีโอนะครับ ตัวนี้เขารองรับการถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม ทั้งตัวกล้องหลัง และที่สำคัญคือตัวกล้องหน้าเนี่ยก็รองรับความละเอียด ยู เอช ดี หรือว่า โฟร์ เค สามสิบ เฟรม เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ ในกรณีที่เพื่อนๆต้องการเอาไปใช้ทำคอนเทนต์เนี่ย เราถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังมาได้ความละเอียดเท่ากัน นี่ถือว่าแฮปปี้มากๆเลยนะครับ โหมดการถ่ายภาพมี Single Take นะครับ มีมาให้โหมดที่ใช้ในพวกรุ่น Galaxy ตัวท็อปๆนะครับ ที่เป็นการกดถ่ายครั้งหนึ่งแล้วก็ตัว เอ ไอ เขาจะถ่ายทุกอย่างที่เขาที่เราบันทึกได้ มันจะเป็นวิดีโอสั้นภาพนิ่ง วิดีโอยาวๆ อะไรพวกนี้ได้หมด มีโหมดถ่ายอาหารมาให้นะ โหมด food นะครับ มี macro มีตัวโหมด Night Camera หรือว่าโหมดกลางคืนมาให้นะครับ โดยรวมผมคิดว่า อย่างที่ผมได้บอกไปแหละ ตัวนี้อาจจะไม่ได้เป็นมือถือที่โดดเด่นด้านใดด้านหนึ่ง แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะครบเครื่องแล้วกันนะครับสำหรับตัว เอ ห้าสาม ห้า จี และที่สำคัญในเรื่องของดีไซน์นะครับ การที่เขามาพร้อมกับคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นทำให้สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ในช่วงราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โอเคสำหรับภาพรวมนะครับของ เอ ห้าสาม ห้า จี นะครับในการพรีวิวกันวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับในราคาเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับใครที่อยากให้เรารีวิวประเด็นอะไรเป็นพิเศษนะครับเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับตัว เอ ห้าสาม ห้า จี นะครับอยากรู้อะไรเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เป็นพิเศษคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ